นักเรียนเข้าแถว
นักเรียนเข้าแถว
ยืนตรงเคารพธงชาติ
สวัสดีค่ะ
มือเพลอุ่นเลยมือ มือมจ้าให้น้องเนาะ เนาะ นู่นนะ
อ้อ อันท่านแกงส้ม แกะถอนไปแกงส้มเลย
สวัสดีค่ะ
ซูกินี่ก็ออกมากินี่
กินี่ออกดอกแล้ว กินี่ สีเหลืองไหนชุดนี้ ไม่ใช่สีเขียว
យើងមិនកើត យើងមិនកើត ตำรวจกรึบทำไมយើងเลย
ចាំអញទៅមើលសិន
แบบนักเรามากิน
ចាំអញទៅមើលសិន
ไม่ใช่ มันเกิดแล้ว แต่มันระปูทั้งหมด โอ้ย เกลือบเต้า
กินเลือกดำไม่ถูก
เดี๋ยวจะไปดู
มีปะกระปู
กิเขามาเอารอบสอง อันก็มันมีอยู่สองอันจะให้ไป กระปูไก่นั่นมันคนละเม็ดกันเลย เดี๋ยวไปดูก่อน นี่ของเอ็งสวยแล้วเห็นป่ะเนี่ย
เออ ของยิงก็เริ่มว่ายิงจะเปะนะ เอาปิ้งเปรงยิง
อะไรคะ
ต่อแถว
เข้าแถวนักเรียนเคารพ สวัสดีค่ะ นี่มะเขือเทศฉันเห็นหรือเปล่า
យើងក៏ល្អហើយ យើងទៅក្រោយណាពីដើមល្អហើយ
ไอ้นั่นมันของบ้านเรา
อ่ะ ไอ้เตี้ยหิงหอมตีอยู่ดัง มะเขือเทศ
จ๊ะ อะไรคะ
มะละกอ
มะละกอ
มะละกอ มะละกอ
มาละมะละกอ เต้นโชว์หน่อยสิ เอวลั่นปัด เออ ชะ เออ ละ ชะ เจเลลั่นปัด ลั่นปัด เอา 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 ทำไม เอา เอวเธอเด้ง เออ เด้ง เออ เด้ง เออ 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 อู้ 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 ใครสวยกว่าเนี่ย ใครเก่งกว่าเนี่ย อู้ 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 ยา เก่งทั้งสองคนเลย ตบมือให้หน่อยค่ะ รอบที่สี่ค่ะ รอบที่สี่ รอบที่สี่ค่ะเนี่ย
ไม่ สงสัยจะถอนจนกว่ามันจะลูก
นี่ดูของฉัน เก็บไปกินทุกวัน หน่วย หน่วย ไม่เอาเหรอ ไอ้หน่วย หน่วย ไม่ จ้าจ้า รอบสี่แล้วนะคะ นี่รอบสี่ เมียน
นี่นะ
เออ มอง
นี่เพี้ยลงแล้ว
มองรู้แล้วนะ ไม่กัน อนุมาอันชีดละ
เอาสิ นั่น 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 ผักกาดหื้นน่ะ
เออ เดี๋ยวฉันไปเอาก่อน ไอ้ฉันได้จะถอนไอ้นั่นวันนี้ก่อน ถอนออกแล้วก็ฉีด ถอนไปอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปทำส้มนะ
เออ เธอชูสิละ
ไปคั้นส้มผักนู่นนะนู่น แล้วก็เดี๋ยวจะเอายามาฉีด เออ เดี๋ยวไปเอามาฉีด
เมียนบายห้อยน่ะนี่
รอเข็นบานไหนรางวัลสีบาย สีบายแล้วไง เออ เนาะ มันขึ้นแล้วนี่ เพลียมันขึ้น
นายอย่าไปโยกเล่นนะ
ไอ้นี่ฉันว่ามันมีสองอันได้นี่
มันสีซอสีกระหอม
ไม่ เออ ไม่แน่ใจ ไอ้สีกระหอมนั้นมันเป็นคาโลน่าหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะ เออ แต่จริงๆ มันก็มีสีซอสีกระหอม
เหยียบผักป้าลูก เหยียบผักป้าตรงนั้นหนู ยืนดูตรงๆ ยืนตรงเคารพธงชาติ
ยืนตรงเคารพธงชาติ
อันนี้ก็เอาไว้แนวมันเนาะ มีปะเนาะ
ว่าดูก่อนนะ นางก็ยุบเธอแพลงมันเริ่มละก็ยุบ
เธอเอ๋ย
ก็ถ้าเกเองเธอแปลงต้องไปยุบเธอบ้านเริ่มละ
แปลงปลูกผักบ่
ฮะ อันนี้อะไร ผักอะไร มีบะ มีปะ
ฟันสิงโต
ฮะ
ฟันสิงโต
มายืด ผักฮีโต
อันน่ะ
นี่ผักเวียงๆ นี่
ยังไง มีปะแล้วก็ยังไง
ขี้เหล็กฝรั่ง แกงแทนเหมือนขี้เหล็กเลย อร่อยกว่าขี้เหล็กอีก
ตุกสลอ
เออ
กินดิบๆ
แต่ว่าปีนี้ไม่ได้เอามาเยอะไง ปีที่แล้วยังเก็บแกงเลย ปีนี้มัน อันนี้
แปลงนี่ก็เอ่ย
นี่ไง
กินใบมัน นี่มัน
เลย
เออ เวลาวิ่ง
กินยังไง
ไม่ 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 แต่ว่า อันนี้มันไม่ได้ปลูก ไม่ได้ตั้งใจปลูก มันมากับไอ้ เอา เขาก็ต้มน้ำกินมัน แต่ว่าอันนี้จะอร่อยกว่าขี้เหล็กอีก เพราะว่ามันนิ่มอ่ะ เวียใบขี้เหล็กมันจะสากๆ แก่ๆ ไปน่ะ โอ้ย พรติดใจเลย
แกงขี้เหล็กนะ
เออ
จะใบได้เฮียเอ็ดไอ้เฮีย
ก็ต้มเหมือนขี้เหล็กเลย ต้มให้มันเทน้ำทิ้งรอบหนึ่งแล้วก็แกง อันนี้ไม่ได้ปลูกหรอก มันมา เมล็ดมันติดมากับอะไรก็ไม่รู้
ติดมากับผักนี่มั้งนี่
ไม่ กับไอ้พวกนู้นละมั้ง
เมื่อสลับกี่ละออยเตอร์นี่
อันหน่วยรึ่งๆ เนาะ อันนี้เวทต้นเหรอ อันหน่วยไปจ้ะ
เบาๆ เบาๆ
กินไม่ทันเนาะ อันหน่วย ทีนี้ก็ไม่ได้ซื้อผักโน่นแล้ว เดี๋ยวดึงตัวนี้แหละไปกิน อันไม่ได้แยกปลูก ขี้เกียจแยกเนาะ อันนี้ก็ดึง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 ไปกิน
นะ แล้วก็ถอนเนาะ
ถอนไปกินเนาะ เนี่ย แบบอันนี้กำลังอร่อย อันนู้นรู้สึกว่าจะแก่แล้ว มันก่อนแล้ว
ดำจึงปีไปตั้ง
เออ เออ มือกระดิดกระดิดก็กินไม่ทัน กระดิดกระดิด
กะลีน้อย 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 ไปเรา
ไปเรา
เออ
รอบสี่แล้วเนี่ย รอบสี่
รอบที่สี่แล้วนะคะ
รอบที่ห้ามันออกหัวพอดีเลย
จะปลูกให้มันเป็นหัวเลยจะเป็นไหม
ถ้ายิงจะตุก โอ้ย จะเกิดเครือบเนาะ ไก่บ้านเฮา
ใครมันก็ไก่กินไปแล้วเนอะ ตัดออก
ที่นี่ ที่นี่
สวยจังเลย สวยจังเลย
หันหน้ามาดูหน่อยดิ อะไรปลูกตอนนี้เลยนะ
เออ เวียนลุกเลย
โอ้ ก๋วยเตี๋ยว หน้ากระดิดกระดิด ไม่ใช่ ไม่ใช่ฟักทองเลยนั่น อีเถียง สุกินี บ้าบอ ดู จินตนา ไก่ลงมาเคลียร์ว่า อ๋อ นี่ โอ้ย ปลูกก็ไม่รดน้ำ ดูมัน ดูเขาเอามาปลูก น้ำก็ไม่รด ไปไหนแล้วนี่ ไปเอา น่าจะรดน้ำมันมั่ง <laughs> คะน้าเขา อันนี้แรดิชเขา แก่หมดแล้วนี่ โอ้ เดี๋ยวถั่วพุ่ม โอ้ ถั่วอย่างงี้ ดู จินทำไมมันไม่รดน้ำวะ ดูเขาเอามาปลูก ผักชีลาว สลัด นี่ไอ้ต้นนี้เอามาปลูก เอ้ย เนี่ยต้นนี้มาปลูกก่อนนี่ สวยละ ไอ้โคราบีนี่ เอ้ย ปลูกผัก เอาฟางมาโปะ แต่น้ำไม่รด นี่มะเขือเทศเขามีอยู่สองต้นนี่ เอามาจากยายนี่ สวยแล้ว <laughs> เขารดน้ำมาตอนกลางวันแล้วเขาปลูกเฉยๆ เขาไม่รด รดเมื่อเช้า